กราบสวัสดีนะผม สวัสดี FC ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะผมจะพามาชมนะครับ รถเกี่ยวถั่วแระนะครับ กันใกล้ๆ เลยนะครับ เป็นรถเกี่ยวถั่วแระญี่ปุ่นนะครับ คันหนึ่งนะครับ ตกเกือบ 10 ล้านนะครับ แต่นี่ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นรถเจาะ <laughs> อันนี้เป็นรถเจาะบาดาลนะครับผม ก็เอาไว้เกี่ยวถั่วนะครับ โดยที่แต่ก่อนจะใช้เกษตรกรนะครับ เก็บมือ ตอนนี้ไม่ได้เก็บมือแล้วนะครับ ก็เป็นใช้รถเกี่ยวเกี่ยวเอานะครับ เกี่ยวมาเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็มาลงที่โกดัง ลงที่โกดังช่างตู่ แล้วก็จะมีเครื่องคัดเครื่องล้างนะครับผม เพื่อที่จะทำความสะอาด เพื่อที่จะส่งไปเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เข้าโรงงานเชียงใหม่ แล้วก็ทำเป็น finish product เข้าเซเว่นส่วนหนึ่งนะครับ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะส่งญี่ปุ่น 95% นะครับ ทีมงานก็กำลังนะครับผม ยุ่งกันนะครับ ช่วยกันนะครับ รถเกี่ยวใส่รถเสร็จปุ๊บนะครับ ใส่รถมาแล้วก็จะมาเทลงตรงนี้ครับ แล้วก็ขึ้นสายพานนะครับ ไปเป็นทอดๆ นะครับ เข้าแซนนะครับ คัดเมล็ดลีบแล้วก็ใบนะครับออกมา แล้วก็เข้าโบลเวอร์นะครับ เป่าพวกกากก้านออกนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมในโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างนะครับ ล้างเพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับ ให้สะอาดนะครับ นี่เศษดินนะครับ เศษหินนะครับ นี่เขาจะขึ้นมานี่นะครับ หมอเปิดน้ำครับ พนักงานในไลน์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชั่วโมงการปล่อยถั่วนะครับ ถั่วก็เด้งดีนะครับ ก็ท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากจะปลูกถั่วแระนะครับผม ก็โทรสอบถามช่างตู่บาดาลครับ เบอร์โทร 0933292565 นะครับผม ครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะครับผม ยกเว้นเรื่องเงินนะครับ สวัสดีครับ